ข้อความต่างมิติ วันนี้ก็มาดูเจ็ดสัญญาณนะว่าคุณนะ กำลังก้าวสู่มิติที่ห้าหรือยัง ข้อหนึ่งนะก็คือว่าชีวิตประจำวันของคุณนะก็จะเปี่ยมด้วยความสุขความเบาสบายมีความรัก แล้วก็ความพิศวงมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าเหมือนได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทางระบบปฏิบัติการภายในแล้วก็ ดี เอ็น เอ เหมือนจิตใจอ่ะได้ทำงานกับคอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วแสงเนี่ย แล้วหากคุณนะฝึกสมาธิออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารสดพวกพืชผักธรรมชาติเนี่ยคุณก็จะรู้สึกมั่นคงมากขึ้น คุณจะมีสติมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น แล้วชีวิตก็จะง่ายขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเบาเหมือนล่องลอยอยู่ในกระแสแห่งชีวิตอะที่ไม่มีแรงต้าน สองเนี่ยปัญหาหนักในชีวิตน่ะจะคลี่คลายได้ง่ายขึ้น คุณก็จะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางล้างความคิดลบความรู้สึกไร้ค่า แล้วก็ปล่อยสัมภาระทางใจอะที่แบกมาแสนนาน การบำบัดที่เคยอะต้องใช้เวลาเป็นปีๆ ก็จะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที เหมือนจักรวาลจะช่วยเร่ง แล้วก็เหมือนกับเป็นเครื่องคั้นน้ำภายในอะที่คัดสิ่งหนักออกไป แล้วก็เก็บสารอาหารที่มีประโยชน์เอาไว้ให้คุณใช้ในเส้นทางที่เบาแล้วก็สว่าง สามอะประสาทสัมผัสของคุณน่ะจะรับรู้โลกได้อย่างงดงามยิ่งขึ้น สีก็จะสดขึ้น เห็นพลังงานสีรุ้งมากขึ้น จะได้ยินเสียงดนตรีแห่งจักรวาล เสียงแห่งการสร้างสรรค์ โอ เอ็ม แล้วก็อันนิรันดร์ เมื่อเจอผู้คนที่อยู่ในไฟดีเช่นกันเนี่ย คุณอาจถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความสุขก็ได้ สี่เนี่ย คุณจะเริ่มรับรู้ว่าเวลาเป็นสิ่งลวงตา ไม่มีการตัดสิน จัดเหม็น ไม่มีความรู้สึกผิด คุณจะเข้าใจว่าคุณเป็นพลังนิรันดร์ที่ไม่มีวันตาย แล้วก็จะมีชีวิตต่อไปหลังจากร่างกายนี้สิ้นสุดลง คุณจะรู้สิ่งนี้อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องพิสูจน์ ห้า คุณก็จะมีประสบการณ์ประหลาดอธิบายไม่ได้และการประจักษ์เนี่ยปาฏิหาริย์บ่อยครั้ง จักรวาลจะให้สัญญาณชัดเจนถึงทิศทางของคุณ คุณอาจเห็นพลังงานประตูมิติแสงหรือว่าสิ่งแปลกประหลาดนะรอบตัว วิทยาศาสตร์ แล้วก็จิตวิญญาณจะกลายเป็นสิ่งเดียวกัน คุณก็จะสามารถเชื่อมโยงกับทุกสิ่งในเอกภพนี้ หก คุณจะรู้ว่าคุณมีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งสูงส่งกำลังชี้นำชีวิตของคุณอยู่เสมอ เมื่อจิตใจสงบลง คุณก็จะได้ยินเสียงของเหล่าผู้นำทาง จากมิติที่เหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นเทวดา วิญญาณบรรพบุรุษ หรือว่าครูทางจิตวิญญาณ ความถี่ของโลกจะสูงจนพลังงานด้านลบอ่ะไม่อาจอยู่ได้อีกต่อไป คุณจะรู้สึกปลอดภัยและก็เชื่อมโยงอย่างเต็มเปี่ยมกับความจริงที่สูงกว่า เจ็ด คุณจะเข้าถึงพลังอัศจรรย์ของร่างกายเหมือนเป็นพหุมิติของคุณ เมื่อรู้ว่าทุกสิ่งคือพลังงานและก็จิตสำนึกเนี่ย คุณก็จะสามารถสร้างสิ่งที่น่าทึ่งอ่ะด้วยจิตของคุณ คุณอาจยื่นมือผ่านสิ่งของลอยตัวได้เคลื่อนย้ายของด้วยจิตหรืออยู่ในหลายสถานที่พร้อมกัน คุณจะสามารถเดินทางข้ามมิติกับร่างกาย หรือว่าย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ในอดีตและก็อนาคตได้ ในช่วงเวลาเนี้ยที่พลังงานและก็การสั่นสะเทือนของโลกอ่ะกำลังเพิ่มขึ้น หากเราต้องการสัมผัสประสบการณ์ทั้งหมดเนี้ยอย่างเต็มที่ เราอ่ะต้องรักษาระดับการสั่นสะเทือนให้สูงเข้าไว้ ทางเดียวที่จะทำได้ก็คือการเดินทางลึกเข้าสู่ภายใน Higher Self เนี่ยหยุดนิ่งที่แหล่งกำเนิด แล้วก็แห่งความเงียบเปิดใจสู่สิ่งใหม่ แล้วก็ยอมปล่อยมือจากความเคยชินเดิมๆ เพราะสิ่งที่รออยู่นั้นน่ะยิ่งใหญ่กว่าจิต กว่าจิตใจที่เคยเข้าใจ เพราะว่ามิติอ่ะมันไม่ใช่สถานที่หรือว่าจุดตำแหน่ง แต่มิติก็คือระดับของจิตสำนึก consciousness นะที่สั่นสะเทือนในจังหวะเฉพาะ ยิ่งการสั่นสะเทือนสูงขึ้นเท่าไร เราก็ยิ่งสามารถสัมผัสมิติต่างๆได้อย่างมีสติแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น แล้วการเปลี่ยนจากจิตสำนึกสามมิติล่ะไปสู่มิติที่ห้าเนี่ย มาดูความหมายกัน คือคุณอาจเปรียบได้ว่ามันก็คือการอัปเกรดระบบปฏิบัติการขนาดใหญ่อะทั้งชุดเลย ก็เหมือนกับการเปลี่ยนจาก Human Consciousness น่ะ สามจุดศูนย์ เพื่อไปสู่ Galactic Consciousness สิบสองจุดศูนย์ เมื่อเราพร้อมจะก้าวข้ามจากมิติที่สามมาเราก็ต้องผ่านมิติที่สี่ก่อนเข้าสู่มิติที่ห้า แล้วมิติที่สี่เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่คล้ายตัวกรองแห่งการชำระล้าง เพราะว่าเป็นดินแดนของหัวใจ ที่เต็มไปด้วยความรักจักระที่สี่เนี่ยความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ความเบาสบาย ส่วนมิติที่ห้าเนี่ยก็เป็นความถี่ที่เบายิ่งกว่า มีความรักที่บริสุทธิ์กว่าจิตสำนึกระดับจักรวาลแล้วก็เป็นความเป็นจริงแบบพหุมิติอย่างแท้จริง เราก็จะอยู่ในเข็มขัด พลังงานโฟตอน เนี้ยไปอีกประมาณ สองพัน ปีก็ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะของจิตสำนึกในมนุษยชาติ ทุกคนบนโลกก็จะเคลื่อนจากจิตสำนึกแบบ สาม ดี ไปสู่ความเป็นจริงที่ตื่นรู้ในมิติที่ห้าหรือว่าการ Ascension น่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะนำมนุษยชาติเข้าสู่ยุคแห่ง ราศีกุมก็คืออควาเรียสเนี่ยแล้วก็เป็นโลกที่กลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ในเต็ดแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างสันติ ส่วนในการค้นคว้าภายในเนี่ยก็คือว่ามันก็จะมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่าคุณนะกำลังก้าวสู่มิติที่ห้าแล้ว สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสัญญาณเหล่านี้ใช้ได้กับทุกคนแม้แต่ประสบการณ์พหุมิติอื่นๆที่ดูแปลกประหลาด ก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยระหว่างการเปลี่ยนผ่านจาก สาม ดี ไปสู่ ห้า ดี แล้วก็มีแบบคุณก็สามารถเช็คจากเจ็ดสัญญาณเนี่ย ที่ได้เล่ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับทุกคนเช่นกัน คือหากคุณเปิดใจแล้วก็ยอมวางใจในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความรักเนี่ยแล้วก็ให้ยอมจำนนต่อตัวตนอันสูงส่งของคุณ คุณก็จะสามารถยกระดับแล้วก็เปิดรับประสบการณ์ของจิตสำนึกในมิติที่ห้า ได้อย่างเป็นธรรมชาติงดงามแล้วก็ง่ายดาย ให้จำไว้ว่านี่มันเป็นเกมยิ่งใหญ่ของจิตสำนึกที่ออกแบบมาเพื่อแบบการตื่นรู้ส่วนบุคคลแล้วก็การตื่นรู้ร่วมกันของมนุษยชาติ ให้สนุกกับการผจญภัยทางจิตวิญญาณนี้ เพราะมันก็คือการเดินทางที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เราก็มาดูยุคทองกัน เมื่อเราเข้าสู่ยุคทองเนี่ย เมื่อเข้าสู่มิติที่ห้าก็จะเป็นยุคทองของพวกมนุษยชาติ ยุคทองก็คือช่วงที่มนุษยชาติเนี่ยจะผ่านช่วงต่อไปเนี่ยของการพัฒนาทางจิตวิญญาณ ในฐานะเทพแล้วก็เทพธิดา แล้วก็ฟื้นอำนาจอธิปไตยเหนือความมืดมิด ที่นี่เราก็จะก้าวข้ามโลกแห่งความกลัว แล้วก็ความที่แบบเป็นลักษณะเป็นสามัญ แล้วก็ให้ก้าวเข้าไปสู่โลกแห่งความรักอ่ะ แล้วก็ความสามัคคี ตอนนี้เราก็อยู่ในยุคทองอันพิเศษแห่งการตรัสรู้ ซึ่ง มนุษยชาติก็กำลังตื่นรู้อ่ะถึงตัวตนแล้วก็ความเป็นจริงอ่ะมันคืออะไร พวกเราหลายคนน่ะก็คือว่าเนื่องจากว่า Starseed ตื่นตัวในขณะนี้แล้วเขาก็เข้าใจว่าเราอ่ะต้องทำอย่างไร เพื่อช่วยนำทางมนุษยชาติ แล้วก็ผู้ดูแลในยุคทองใหม่นี้ แต่ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นน่ะมันก็เขาก็ยังมีปรมาจารย์น่ะสวรรค์ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นใหม่จำนวนมาก ก็มีอัครเทวดาเชื้อชาติดาวที่ก้าวหน้าสูง แล้วก็พันธมิตรของสมาคมกาแล็กติกอ่ะที่กำลังปลดปล่อยดาวเคราะห์เนี่ยจากมนุษย์ต่างดาวมืด แล้วเทคโนโลยีระหว่างมิติของพวกเขาอ่ะที่ทำให้มนุษย์อ่ะเป็นทาสในระบบเมทริกซ์ สาม ดี อ่ะถึงแม้วันนี้การสั่นสะเทือนของจักรวาลน่ะของพลังงานแล้วก็แสงจากดวงอาทิตย์ กลางเนี่ยกาแล็กติกเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาจิตวิญญาณของมนุษยชาติ แล้วก็การขึ้นสู่มิติที่ห้า ตอนนี้เราคือบางคนก็สามารถรับรู้ถึงพลังงานเนี้ยเคลื่อนผ่านร่างกายทางจิตวิญญาณของเรา เพิ่มความถี่สั่นสะเทือนของพวกเขา แล้วก็พัฒนาสติแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของพวกเขา ในฐานะครอบครัวที่ส่องสว่าง เราก็เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สำคัญน่ะจนมันจะเปลี่ยนหนังสือประวัติศาสตร์ แล้วก็เขียนอนาคตอีกครั้ง อย่างที่เรารู้จักมันน่ะก็คือเราจะยุติเนี่ยกับคาบาราสีดำที่หลอกลวง แล้วก็ควบคุมมนุษยชาติเนี่ยให้นำไปสู่สงคราม ความยากจน แล้วก็การทำลายโลก การแยกตัวเองเป็นเผ่าพันธุ์ สามัคคี แล้วก็แม้แต่พระเจ้า เราก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอ่ะที่แท้จริงในโลกของการเป็นผู้นำคนใหม่ของมนุษยชาติ แล้วเราก็จะสอนแล้วก็แสดงให้คุณนะเห็นโลกแห่งความรัก แสงสว่าง สันติภาพ ความเจริญแล้วก็ความสามัคคีอ่ะโลกใหม่อ่ะที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แล้วก็เศรษฐกิจในภาคเนี่ยด้านพลังงาน การดูแลสุขภาพ การศึกษา มีเรื่องสกุลเงิน ธุรกิจรัฐบาล แล้วก็จิตวิญญาณ การท่องเที่ยวสากล แล้วเราก็รู้จักกันในฐานะครอบครัว แห่งแสงสว่าง แต่ก็ยังเป็นเหมือนเป็นเทวดา หรือเป็น spiritual guide เนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน หรือว่า being เนี่ย แล้วก็จะมีนักไฟ มีนักรบแสง มีอินดาคัส มีบรรพบุรุษ มีนักสร้างสรรค์ นักประดิษฐ์ ผู้สร้างกาแล็กติก แล้วก็บรรพบุรุษดาว มี starseed แล้วก็มีวิญญาณโบราณ ผู้สูงอายุแล้วก็แรงบันดาลใจเนี่ย การขึ้นสู่ที่แท้จริง เราก็มีพลังเกินกว่าจะวัดได้ และเราก็จะส่องแสงที่ยอดเยี่ยมของแสงแล้วก็ความรักนะที่จะขับเคลื่อนเราทุกคนเข้าสู่ยุคทองของแรงบันดาลใจ ในข้อมูลของความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรม แล้วก็ความก้าวหน้า ดังนั้นน่ะพวกเราก็คือเทพแล้วก็เทพธิดาที่เรารอคอยที่เราลงมาช่วยมวลมนุษยชาติเนี่ยให้ Ascension เข้าสู่ไฟดี
ก็มาดูพลังงานนะที่แบบตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าทุกอย่างอ่ะตอนนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องอยู่ในช่วงเปลี่ยนน่ะผ่านเนี่ยจากระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่ ซึ่งก็ยังคงมีแรงต้านความกลัวแล้วก็ความไม่แน่ใจ แล้วการยกระดับพลังงานของแต่ละภาคน่ะก็คือมีการแบ่งส่วนน่ะให้ว่างต่อที่ว่าง ก็หมายถึงว่ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่ยังติดอยู่กับอัตตา แล้วก็ระบบเงินตาความกลัวเนี่ยให้กลับมาเป็นสนามพลังงานแห่งการแบ่งปัน แล้วก็ความว่างเปล่าเนี่ยยังมีชีวิต การยกระดับพลังงานของแต่ละภาคเนี่ยก็คือมีส่วนให้เข้าสู่เป็นลักษณะที่เป็นช่องว่างต่อช่องว่าง ก็คือเราก็มองได้ว่าโลกในตอนนี้ก็กำลังมี process ของ migration นะหรือว่าการย้ายจากกระบวนการจากระบบเก่าไปยังระบบใหม่ แล้วก็มีการเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการอัปเดตระบบปฏิบัติการของโลกอ่ะก็คือให้มีพลังงานที่ว่างมากขึ้น ข้อหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจใช่ไหมมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ money แล้วก็ economy เนี่ยก็มีการเปลี่ยนจากความขาดแคลนของสามมิติเนี่ยก็จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของห้ามิติ แล้วพลังงานเดิมมันก็จะมีการขับเคลื่อนด้วยความกลัว เพราะว่าเงินก็เหมือนแบบเป็นพลังชีวิตอะถ้าคนรู้จักใช้ คือก็คุณก็ต้องทำงานอะเพื่อความอยู่รอดด้วย และเมื่อคุณเข้าถึงตัวตนภายในของคุณ คุณจะเป็นการทำงานที่คุณมีความสุข ไม่ใช่ทำเพื่อเงินอย่างเดียว มันเป็นการยกระดับเนี่ยให้แบบ จุดมวลสำนึกนะมีความว่าง มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีการเปลี่ยนจากระบบเศรษฐกิจของการแข่งขันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเศรษฐกิจแบบแบ่งปัน มีการสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจฐานศูนย์ Gift Economy Barter ก็คือให้แพร่หลายมากขึ้น แล้วก็การปรับระบบเงินก็ให้เป็นพลังงานที่ไหลเวียนอย่างสมดุล คือไม่ได้สะสมไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่ง มีการแบบแจกจ่ายกันไปนะคะ ให้ทั่วให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ตัวอย่างที่เราจะทำได้จริงมันก็จะมี Universal Basic Income หรือว่า ยู บี ไอ ใช่ป่ะ มันก็จะเป็นระบบของโลกใหม่ที่เป็นการทำให้เงินน่ะไม่เป็นเรื่องของความอยู่รอดอ่ะ เป็นแต่ ทำให้แบบเป็นการเติมเต็มของความรักไร้เงื่อนไข มันก็จะมี Time Bank ก็คือเป็น Community Exchange ก็คือให้คนน่ะมีทางเลือกนอกเหนือจากระบบเงิน สองเนี่ยการศึกษาใช่ไหม education เนี่ยจากระบบเดิมก็จะเปลี่ยนเป็นอ่าเปลี่ยนจากโปรแกรมอัตราใช่ป่ะ แล้วก็เป็นการตื่นรู้แล้วต่อไปนี้ที่ว่าไม่ต้องเรียนจนจบอ่า master จบด็อกเตอร์อะไรเงี้ย คือให้เราทำแบบมีความสุขเป็นการตื่นรู้ แล้วก็พลังงานเดิมอ่ะที่สอนเด็กให้เข้าไปแบบเป็นฟันเฟืองของระบบ คือต้องเรียนเพื่อทำงานเนี่ย แล้วก็ยกระดับช่วงนั้นนะให้ว่างลง แล้วก็ให้เปลี่ยนจากระบบท่องจำเป็นระบบค้นพบตัวเอง ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านพลังงานอ่ะ ไม่ใช่แบบแค่ข้อมูล เช่นผ่านศิลปะธรรมชาติการใช้ชีวิต แล้วก็การเปิดโรงเรียนที่สอนเนี่ยก็คือลักษณะเป็นความว่างให้แบบเป็น freedom อ่ะ ให้เป็นพลังงานของความเมตตา ตัวอย่างที่ทำได้จริงใช่ป่ะ ก็จะเป็น Soul Family แล้วก็ Home School เนี่ยก็คือเป็นหลักสูตรที่ให้เด็กอ่ะเป็นตัวที่แท้จริง แล้วก็มีโรงเรียนแห่งความว่างที่ให้เด็กอ่ะ ตัดพวกอัตตาว่าของชั้นของเขาอะไรเนี่ยเขาต้องเก่งกว่าคนอื่นน่ะตั้งแต่แรกเนี่ยให้ตัดออกไป สามใช่ป่ะมันจะเป็นเทคโนโลยีอ่ะก็คือเปลี่ยนจากเครื่องมือของระบบเงินน่ะเป็นเครื่องมือที่แบบปลดปล่อย แล้วก็เป็นพลังงานเดิมใช้เทคโนโลยีที่ทำเงินเพื่อสะสมเพื่อควบคุมก็เราก็จะเปลี่ยนนะให้เป็นยกระดับเนี่ยให้ว่าง การใช้ เอ ไอ แล้วก็ Automation เนี่ยเพื่อลดการพึ่งพาระบบเงิน แล้วก็ใช้บล็อกเชนก็ทำให้มีการแลกเปลี่ยนที่แบบไม่มีตัวกลาง แล้วก็ไม่มีผู้ควบคุม อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่สถาบัน แล้วก็ให้ใช้ Open Source คือให้ทุกคนนะเข้าถึงเทคโนโลยีที่ฟรีก็จะมีการแจกโทรศัพท์ควอนตัมของให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ฟรีเมื่อเวลานั้นมาถึง ตัวอย่างที่ทำได้จริงใช่ป่ะ เอ ไอ มันก็จะช่วยแบบทำงานแทนมนุษย์ มนุษย์ก็มีเวลาว่างเพื่อทำสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าทำสิ่งที่แบบมาช่วยกันบริหารทำให้โลกอ่ะมีความสุข แล้วก็แม่ไก่ย่ามีความสุข มีแบบเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีทุกคนมีความสุขเนี่ย แล้วก็ ดี เอ โอ ก็เป็น Diesel Decentralized นะคะ Autonomous แล้วก็ Organization เป็นระบบเศรษฐกิจที่เขามันจะไม่มีแบบรายอัตรานะคะ แล้วสี่เนี่ยพวกอาหารพวก Food and Agriculture นะใช่ปะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนจากอุตสาหกรรมอ่ะเป็นความเมตตามีการแบ่งปันกัน แล้วก็พลังงานเดิมอุตสาหกรรมอาหารพวกทำลายโลกอ่ะที่ใช้เงินซื้ออาหารเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นยกระดับเนี่ยให้มีมีความว่างมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากการผลิตเพื่อขายเป็นการผลิตเพื่อให้ เพราะว่าประเทศไทยของเรานะก็จะมีการแบบขนส่งอาหารเนี่ยไปช่วยนะคะแบบทั่วโลกเลย เพราะเราเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เราโชคดีมากนะที่เกิดในประเทศไทย แล้วก็มีการสร้างเครือข่ายนะคะเขาเป็น Food Forest เป็น Community Farm ให้เกิดขึ้นทุกมุมเมืองของโลก แล้วก็ให้คนเห็นว่าอาหารที่แท้จริงอ่ะต้องปลูกเป็นธรรมชาติไม่ใช่ไปซื้อ ตัวอย่างที่ทำได้จริงนะก็มีเมืองที่มีแบบต้นไม้ผลไม้ฟรีตามถนนนะของมิติห้าของเรา แล้วก็ชุมชนที่ปลูกแล้วก็แบ่งปันอาหารกันเอง แล้วก็ห้าใช่ป่ะความสัมพันธ์มนุษย์ relationship เนี่ยก็เปลี่ยนจาก ทำอะไรต้องมีเงื่อนไขมีผลประโยชน์เป็นระบบอิสระอ่าเป็นความรักไร้เงื่อนไข แล้วก็พลังงานเดิมความสัมพันธ์ผูกมัดกันโดยเงื่อนไขก็ต้องทำตามกฎของระบบยกระดับให้ว่าง แล้วก็ให้มีการเปลี่ยนจากความรักแบบมีเงื่อนไขเป็นความรักแบบไม่มีอัตตาตัวตน แล้วก็ลด attachment แล้วก็ fear based relationship ก็คือคนรักกันอ่ะโดยไม่ต้องยึดติดว่ารวยหรือจนหรือมีสถานะอะไร แล้วก็ให้เชื่อมโยงกันในพลังงานของความเมตตาแทน ตัวอย่างที่ทำได้จริงนะก็คือ community อ่ะที่แบบไม่ยึดติดกับโครงสร้างความสัมพันธ์แบบเดิม ให้สร้างพื้นที่ที่แบบคนสามารถแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงได้ สรุปก็คือให้ยกระดับพลังงานนะให้ว่างต่อความว่างนะคะ ให้มีช่องว่างไว้ ก็คือทำได้ยังไงอ่ะก็คือว่าข้อหนึ่งเนี่ยทำให้เศรษฐกิจอ่ะไม่ต้องใช้เงิน ให้พลังงานไหลเวียนผ่านระบบใหม่ ข้อสองให้เปลี่ยนการศึกษา ให้เป็นพื้นที่ที่ค้นพบตัวเองให้เด็กอ่ะล้างพวกอัตตาตั้งแต่ต้นเลย สามก็คือใช้เทคโนโลยีให้เป็นเครื่องมือปลดปล่อยไม่ใช่แบบเครื่องมือมาควบคุมเรา สี่ก็คือเปลี่ยนระบบอาหารนะเป็นการแบ่งปันไม่ใช่การค้า ห้าก็คือสร้างความสัมพันธ์แบบไม่มีเงื่อนไข แล้วโลกใหม่ก็กำลังเกิดขึ้นแต่ก็ต้องมีคนเนี่ยทำให้พลังงานอ่ะมันสว่างขึ้นแล้วระบบเดิมอ่ะไม่ได้ล่มสลาย เพราะว่าถูกทำลายแต่ว่ามันจะล้มหายไปเองอ่ะเป็นการเปลี่ยนยุคเป็นสมัยเมื่อแบบไม่มีใครใช้มันอีกต่อไปมันก็จะ หายไปนะคะ ถ้าเราอะสร้างพื้นที่ที่ปลอดเงิน แล้วก็เป็นระบบที่ว่างเอาไว้อะให้คนเห็นทางเลือกใหม่อะพวกเขาก็จะค่อยๆนะคะ ออกจากระบบ เก่าระบบเดิมออกไปเข้ามาสู่ระบบใหม่ของเรานะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนผ่านพลังงาน เป็นการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี เปลี่ยนผ่าน transition นะคะ เป็นการตื่นรู้เข้าสู่มิติ ห้า ไฟ ดีนะที่แบบมันจะ คือตอนนี้ทุกๆคนนะก็อยู่ช่วงนั้นอยู่แล้วอะแต่ว่าก็คือเป็นบางจุดนะก็มันก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนพลังงาน พลังงานที่เขา ตื่นรู้เป็นไฟดีก็จะมีความสุขจะไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย ใครจะทำร้ายเราไม่มีเพราะเราอะคิดเป็นเขาเรียกว่ากฎของจักรจักรวาลเมื่อเราคิดอะไรมันจะได้แบบนั้นก็คือให้เราอะมีความสุขในสิ่งที่เราทำตลอดเวลาขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาเปลี่ยนพลังงานเข้าสู่ไหมเข้าสู่มิติห้าไปด้วยกันกับ DaoJurai ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ